Et définitive de l'arrêt de mille neuf cent soixante-deux. Il ne s'agit pas d'une question d'exécution de l'arrêt. Il ne s'agit pas non plus d'une
เอาพระมหากษัตริย์ไทยออกมา มันชื่อประพจน์ ช่างดี ประพัฒน์ช่างดี ผมบล็อกไว้อยู่ตอนนี้ ในเฟซบุ๊กอ่ะ มันค้าประเวณีข้ามชาติ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
Question de délimitation de la frontière, puisque celle-ci est déjà délimitée par la carte de l'annexe un sur laquelle s'est basée la Cour pour rendre son arrêt en mille neuf cent soixante-deux. Il s'agit d'une interrogation sur le sens et la portée de l'arrêt de quinze juin, du quinze juin mille neuf cent soixante-deux.
Le Cambodge ne demande donc pas à la Cour, dans la présente instance, qu'elle détermine une frontière, mais qu'elle dise que les environs du temple, situés en territoire cambodgien,
ไม่ต้องตกใจ อ้วน
correspondent bien à la limite de la carte de l'annexe un, selon une interprétation tenant compte.
คนได้ไปยืนเบิ้งมือนี่แหละ แล้วออกมา เอาหนังสือออกมา ได้มีสัญญาซื้อขายวะบ่มีเห็นวะ บ่มีเห็นวะมื่อนี้เข้ามาคน เอาละ กูบ่ได้ฟ้องกลับนะ เข้าใจไหม แค่นั้นแหละ ถ้ามึงมาปล่อยมาเมื่อนี้นะคนสกลนครนะ มึงถึงฟ้องกลับแท้แน่นอน เข้าใจไหมแค่นี้แหละ แล้วมึงฟังตอนนี้กูตัดสินศาลโลกดีๆนะ คนไทยนะ นะ ถ้ามึงมาปล่อยคนสกลนครมาเมื่อนี้ เขามากลับขึ้นมาสกลนคร แล้วเรามากูฟ้องมึงกลับแท้แน่นอนนะมึงแค่นี้แหละ
หลังศาลตัดสินให้ปราสาทเป็นของกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า และให้ไทยถอนกำลังออกจากพื้นที่ใกล้เคียงรอบปราสาท หรือ vicinity คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า กำหนดพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่รอบปราสาทเพื่อปรับกำลังออก มีการถอนกำลังในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พร้อมวางแนวรั้วลวดหนามและปักป้ายข้อความ กำหนดเขต vicinity ตามมติคณะรัฐมนตรี
Further evidenced in a report that Mister Deribic provided to the Secretary General of the United Nations.
ทนายความรถ แมนบันดี้ของกัมพูชา กล่าว ถึงมติ
โอเคเพื่อนมาแฟน มึงอยากรู้ว่าใครสั่งตะกันนิวเคลียร์เข้ามาอยากรู้ว่า มึงได้ยินวะเสริมสุขกสิประดิษฐ์ ได้ยินวะ เบิ่งหน้าเราดีๆเด้อ นะ นะบักเสริมสุขกสิประดิษฐ์เด้อ เด้อ มึงจำหน้ากูไว้เด้อคนไทยเด้อ เด้อ ไปเมื่อนี้ละ
ครม.ของไทยว่าเป็นการกำหนดฝ่ายเดียว
In September, line imposed by the International
และไม่ได้เป็นไปตามแนวปักปันของแผนที่
that referred to the barbed wire fence, stating
Annex วัน พร้อมชี้แจงระหว่างสมเด็จศรีอนุอดีตประมุข